รู้
เออ
เรารู้สึก
เรารู้สึก
และเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว
แต่
แต่ เวลาที่เราเต้นด้วยกันลง TikTok แล้วเราเห็นว่า
เออ
เนี่ยเราคือกิ่งทองและใบโยก
ใบโยก
เราคือผีเน่ากับโลงผุ
เออ
ดังนั้นเราก็พยายามบอกเขาเลยว่าเนี่ยดูดิ
แล้วเหมาะกันนะเออ
มันเหมาะกันมากเลยอะอะไรเงี้ยว่ะ
มันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสแบบผีผลักแบบ
พี่ผัก
ปะกัน
มันมีโอกาสผีผลักไหมถ้ามองในมุมแจ็คกี้นะ ไม่มีกลิ่น
ทำไมเราดูปิดกั้นขนาดนั้น
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ เราปิดกั้นหรือเขาปิดกั้น
ฉันไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง
เออ
<laughs> มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ
หรือว่ารอเขาเริ่มก่อนหรือว่ายังไง
โอ้มันไม่มีกลิ่น
รอเขาเริ่มเปิดทางเปิดโอกาสก่อน
มันก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
อ๋อ
ดูพูดขนาดนี้ก็ต้อง
ดูพูดขนาดนี้แล้วนะ
มันก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ
ไม่รู้ว่ามันไม่เห็นอ่ะ
มันไม่เห็นเลย
มันไม่เห็น